สวัสดีครับ ผมเอชัชพลนะครับ วันนี้ผมขอพาคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่ในงานบ้านและสวนแฟร์ 2020 งานดีๆ คอนเทนต์เรื่องบ้านแน่นๆ ที่อยากชวนทุกคนไปกัน จะไปหาไอเดีย ดูวัสดุ ชมสวน ซื้อต้นไม้ หรือไปเวิร์กช็อปต่างๆ ก็มาได้เลยครับที่งานนี้ ซึ่งงานจะจัดที่ Impact เมืองทองธานี Challenger Hall 1-3 ระหว่างวันที่ 30 ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ 8 พฤศจิกายน 2563 นี้ เวลา 9 โมงครึ่งถึง 3 ทุ่มครับ แล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูว่า 10 เหตุผลที่จะต้องมางานบ้านและสวนแฟร์ 2020 จะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้น ตามผมมาเลยครับ ในโซนแรกจะเป็นสำนักพิมพ์บ้านและสวนจะอยู่บริเวณด้านหน้าทางเข้า ซึ่งภายในโซนนี้จะรวบรวมไปด้วยหนังสือ และไอเดียการตกแต่งสวน รวมไปถึงมีการจัดแสดงประกวดสวนตู้ปลาอีกด้วยครับ เพลินจัดกับสารพัดไอเดียแต่งบ้าน เฟอร์นิเจอร์ ของแต่งบ้าน วัสดุ เครื่องใช้ไฟฟ้า บ้านสำเร็จรูป ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับบ้านอีกเพียบ เลือกช็อป และดูได้ในงานบ้านและสวนแฟร์ 2020 จะแต่งบ้านใหม่ รีโนเวทบ้านเดิม เพิ่มเติมบ้านสวยให้สวยยิ่งขึ้น พร้อมกับราคาโปรโมชั่นพิเศษอีกมากมายภายในโซนนี้ครับ ครับผมโซนนี้ก็คือโซนสวนโชว์นะครับหรือ Garden Show นั่นเองนะครับภายใต้คอนเซปต์เส้นทางธรรมชาติจากทะเลสู่ภูเขาครับผมยกมาหมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นป่าอเมซอนนะครับทะเลทรายซาฮารานะครับพืชริมทะเลทรายพืชไม้ป่าเมืองร้อนรวมไปถึงต้นไม้ใหญ่บนยอดดอยภูเขาและลำธารก็ยังยกมาอยู่ที่นี่นะครับผมหากใครที่ไม่มีไอเดียในการตกแต่งบ้านนะครับสามารถมาดูได้เลยนะครับที่จุดนี้และคุณผู้ชมสามารถแวะเข้ามาถ่ายรูปกันได้ผมเชื่อว่าใครที่มาถ่ายรูปในจุดนี้คุณจะได้รูปที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติอย่างแท้จริงเลยครับ เลือกต้นไม้สบายใจนะครับเดินยังไงก็ไม่ร้อนนะครับผมคุณผู้ชมสามารถมาเดินเลือกซื้อต้นไม้ได้เลยที่นี่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ไม้ดอกนะครับดอกแคนตัสต้นกระบองเพชรนะครับรวมไปถึงไม้อวบน้ำนะครับผมไม้มงคลที่นี่มีหมดเลยครับคุณผู้ชมสามารถเลือกซื้อได้ตามใจชอบเลยครับผมและใครที่สนใจนะครับสามารถสอบถามร้านค้าได้โดยตรงเลยครับ สร้างบ้านด้วยไม้ไผ่ทำยังไงต้องมาดูภายใต้คอนเซปต์ Origin ธรรมชาติรังสรรค์ นำการออกแบบการตกแต่งจากวัสดุธรรมชาติด้วยไม้ไผ่นะครับผมเปรียบเสมือนอยู่ในป่าอย่างแท้จริง และผังแบบบ้านเย็น คุณผู้ชมสามารถนำไอเดียนี้ไปต่อยอดในการสร้างบ้านของตัวเองได้ครับ ไอเดียผนังดิน อินกับธรรมชาติ ใครที่สนใจผนังดินนะครับ สามารถเดินเข้ามาชมบ้านตัวอย่างที่กลางงานได้เลย ตรงนี้จะมีรูปแบบการสร้างผนังดินนะครับ เกี่ยวกับบ้าน และเมื่อคุณเจอ QR code ที่ไหนนะครับ สามารถยิงได้เลยภายใน QR code นั้นจะมีเนื้อหาต่างๆ มากมายเลยครับผม อุปกรณ์มากมายถูกใจสายแคมป์สายแคมปิ้งห้ามพลาดเลยนะครับ ในโซน Explorer นะครับ รวมไว้ให้หมดทุกอย่างแล้วครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์แคมปิ้งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระติกกันความเย็นนะครับ โต๊ะเก้าอี้ที่สามารถพับได้ รวมไปถึงเต็นท์เล็กเต็นท์ใหญ่นะครับผม ทั้งจากแบรนด์ดังและร้านค้าต่างๆ อีกมากมาย คุณผู้ชมที่เดินมาในงานสามารถมาเลือกซื้อของกันได้เลยครับ นอกจากของแต่งบ้านงานคราฟต์ก็ยังมีงานคราฟต์ของน่ารักจะมุ้งมิ้งหรือแบบเท่ๆ ในงานบ้านและสวนแฟร์ก็ยังมีให้เลือกซื้ออีกมากมายเลยครับ เมื่อเดินผ่านในโซนนี้แล้วจะต้องเสียตังค์เป็นอย่างแน่นอน พบไอเดียงานออกแบบแบบยั่งยืน นิทรรศการ Betterism จาก Room กับผลิตภัณฑ์รักโลกจากวัสดุเหลือใช้ที่ทั้งดีเก๋และน่าใช้งานครับ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ในโซนสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับผมหรือที่เรียกว่าบ้านและสวนเพชรสำหรับใครที่อยากพาหมูหมากาไก่มานี่มาไม่ได้นะครับผมพาได้มาเฉพาะน้องหมากับน้องแมวเท่านั้นนะครับผมภายในงานเป็นงานแบบ pet friendly ครับคนรักสัตว์สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาในงานได้นะครับโดยจะต้องนั่งบนรถเข็นเท่านั้น และภายในงานยังมีการออกแบบกรงสัตว์เลี้ยงภายในนอกบ้าน รวมไปถึงเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้านสำหรับน้องหมาและน้องแมวโดยเฉพาะเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ภายในงานมีสิ่งที่น่าสนใจมากมายเลยใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นของตกแต่งบ้าน การจัดสวนไอเดียต่างๆ เห็นอย่างนี้แล้วห้ามพลาดเลยนะครับ หากใครที่สนใจสามารถเข้ามาชมงานได้เลยที่ Impact เมืองทองธานี Challenger Hall 1-3 ระหว่างวันที่ 30 ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ 8 พฤศจิกายน 2563 เวลา 9 โมงครึ่งถึง 3 ทุ่มครับ สำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจจาก Thaihometown กันด้วยนะครับ